สวัสดีครับที่ Bangkok E-Bike นะครับวันนี้เรามีรถจักรยานเข้ามาที่ร้าน หลายคันอยู่เพื่อจะติดตั้งชุดมอเตอร์ไฟฟ้า เอาไปขับ ท่องเที่ยวเอาไปขับออกทริปอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าคนไหนที่กำลังจะตัดสินใจติดมอเตอร์ไฟฟ้านี่คือโอกาสเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ High Season กำลังมาลมหนาวกำลังมา ไม่อยากให้พลาดเดี๋ยวจะตามคนอื่นเขาไม่ทันเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับนั่นก็คือจักรยานที่รอติดตั้งอยู่นะส่วนใหญ่จะเป็นดุมที่มอเตอร์ด้านหน้านะครับจักรยานสไตล์นี้เพราะว่าบางทีแล้วจะค่อนข้างเร็วแล้วก็ติดตั้งง่ายที่สุดนะครับส่วนจักรยานกวนนี้ก็เป็นมอเตอร์ขับกลาง นะครับกวนนี้มอเตอร์ขับกลางรอติดตั้งตัวนั้น hub มอเตอร์นะฮะ นี่ขับกลางนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า และตัวนี้ก็กำลังจะไล่เคลียร์งานอยู่ นะครับ ไหวอยู่ไหมจ๊ะเบล ได้อยู่นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเชิญลูกค้านะครับที่จะเข้ามาเอารถ มาติดตั้งระบบไฟฟ้าอันนี้ก็ ส่งมาถึงเราเรียบร้อยเดี๋ยวจะรอประกอบนะครับ คันนี้เอามาซ่อมนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวติดไฟฟ้านะครับคันนี้เอามา service นะครับนี่แล้วก็ดูตัวนี้ คันนี้เราก็จำหน่ายนะครับ 14,500 แต่ว่าไม่ได้ให้ตัวนี้ไปนะไอ้ตัวนี้เราซื้อมาติดเองเนี่ยโหนเด็กได้นะครับ1คนตัวนี้350 วัตต์48 โวลต์นะครับ ถือว่าแรงดีพับได้ด้วยนะคันนี้นะฮะมีแบบไอ้พวก charger อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นะครับปึ๊บ มีไฟ เห็นไหม นะครับก็ เอาเป็นว่าใครอยากที่จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้านี่คือโอกาสของคุณนะครับเข้ามาครับเพราะว่าคิวงานปลายปีเราจะเริ่มแน่นแล้วและอย่างไรเดี๋ยวเจอที่ร้านครับที่ Bangkok E-Bike สวัสดีครับ Bangkok E-Bike เรามีบริการรับติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานของคุณนะครับสนใจข้อมูลของสินค้าติดต่อสอบถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณของคุณติดได้หรือไม่ควรจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่าไหนระยะทางของคุณต้องการไกลเท่าไหร่หรือความเร็วสูงสุดของคุณต้องการไปเร็วแค่ไหนติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่ Bangkok E-Bike ตาม contact ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ